วันอังคารที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุปัญญาวิชากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแวง อำนวยความสะดวกให้กับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลบ้านผือเพื่อออกตรวจสุขภาพนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมประกอบไปด้วย การตรวจวัดสายตา การตรวจร่างกายสิบท่า และการตรวจภาวะโลหิตจากการขาดธาตุเหล็ก ณ ห้องประชุมโรงเรียนชุมชนบ้านแวง ในนามโรงเรียนชุมชนบ้านแวงขอขอบพระคุณศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลบ้านผือมาณโอกาสนี้